ว้ายตะเถนตกน้ำ
ฉันตกน้ำไม่ใช่ตะเถน ย่าหายปวดหลังแล้วเหรอ
หายแล้ว
แม่เลิกให้นางเหมือนไม่ไปเรียนหนังสือเถอะ ฉันทนเป็นขี้ปากชาวบ้านเขาไม่ไหวแล้ว
เอ็งขอข้าวชาวบ้านเขากินเหรอ ถึงต้องเดือดร้อนนะฮะ
พี่เกดเขาก็บ่น ขนาดไม่รู้หนังสือนางเหมือนมันก็ดื้ออักโขอยู่แล้ว แล้วแม่ยังให้มันเรียนรู้หนังสืออีก มันจะกลายเป็นผู้หญิงว่านอนสอนยาก ไม่มีผู้ชายคนไหนจะเอาไปเป็นเมีย มันจะข่มผัว
ช่างหัวมันเป็นไร
มันจะขึ้นคานนะสิแม่
ก็ไม่เห็นจะหนักหัวกระบาลใครนี่หว่า
ทำไมแม่ถึงพูดอย่างนี้นะ
ข้าพูดแบบคนรู้หนังสือโว้ย
หืม นี่แม่เรียนหนังสือกับนางเหมือนมันด้วยเหรอ
เออ
แม่แก่จนปูนนี้แล้วเรียนเข้าไปได้ยังไง
เรียนเข้าไปได้ยังไงข้าก็ไม่รู้อ่ะแต่ข้าก็เรียนเข้าไปแล้ว
โอ้ยตายแล้วฉันอยากจะเป็นลม
นะโม ข้าจะไหว้วราไตรรัตนา ใส่ไว้ในเกศาวรบาทามุนี คุณวรไตรข้าใส่ไว้ในเกสี ตั้งเนื่องเรื่องไป จัดแจงแต่งใหม่ ว่าในแม่กง คล้องจองต้องเดือนหนึ่งให้ชื่อพลองร้องเรียกว่าธันวาคม เดือนสองมกรากุมภาเดือนสามสม เดือนสี่มีนาคมโดยนิยม12เดือนบรรจบครบเป็นปี เพียงเท่านี้บอกคลาดเคลื่อนจำไว้อย่าไหลเลือนเราตักเตือนเพื่อนเอาบุญจบปฐมกากาบริบูรณ์
เอ็งจำได้หมดเล่มเชียวแล้วเนี่ย
ยาวามังตี้
ข้าจำไม่แม่นอย่างเองหรอก
งั้นย่าว่าแม่กกอ่ะ
มันมีอะไรมั่งล่ะ
แหมย่านี่ก็เรียนมาพอๆกับฉันน่ะกกกากากิกิกึกกึกูกูเกียแกกกเกียเกิก
กกกกกักกกกักเกิกเกิกเกิก
อย่าค่ะคุณหมดกกกากากิกิกึกกึเกียแกกกกเกียเกิกกะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วกึกกึกกกกกนุงตุงนางไปหมดเลย
ย่า ปวดหลังอีกแล้วเหรอ ย่าเดินไหวหรือเปล่า
นั่งพักสักเดี๋ยวก็ไปได้หรอก
จ้าจ้าจ้า
เจริญพร โยมจันมาด้วยหรือเปล่า
ไม่ได้มาเจ้าค่ะ
อ้าวเป็นอะไรไปเหรอ งานบุญอย่างนี้ไม่เคยให้ขาดสักที
แม่แกปวดเมื่อยบั้นเอวลุกเดินก็เสียวสันหลังปวดปลีน่องแต่กี้จะมาด้วยก็เดินไม่ไหวเจ้าค่ะ
อย่าปล่อยไว้นานนะ อาการแบบนี้เนี่ยต้องถึงหมอ
นี่เขาเป็นเจ้าภาพกฐินปีนี้ ชื่อนายภู เป็นคนธนบุรี
<laughs>
หงเอ้ยแม่ชื่นใจเอ้ยหงเอ้ยแม่ชื่นใจเอ้ยไม่โน่นไม่นี่กับพี่บางเลยพี่รักเหมือนจริงกว่าหญิงได้เอ้ยพี่รักเหมือนจริงกว่าหญิงได้เอ้ยรับรักพี่เกิดลูกรอเกิดเอ้ยหงเอ้ยแม่ชื่นใจเอ้ยไม่โน่นไม่นี่กับพี่บางเลยพี่รักเหมือนจริงกว่าหญิงได้เอ้ยรับรักพี่เถิดลูกรอเกิดเอ้ย
หงเอ่ยพอชื่นใจเอ่ยไม่โน่นไม่นั่นกับฉันบ้างเลยถ้ารักเหมือนจริงอย่านิ่งอยู่เลยรีบรีบสู่ขอลูกรอเกิดเอ่ย
หงเอ๋ยพอชื่นใจเอ้ยไม่โน่นไม่นั่นกับฉันบ้างเลย
ไม่นานกับฉันบ้างเลยถ้ารักเหมือนจริงอย่านิ่งอยู่เลยรีบรีบสู่ขอ
ลูกรอเกิดเอ้ย
โอ้ นอ นอ นางเอ๋ย อันปลาซิวหันมาปลาแหลนแผ่น แม่นบ่ได้ชุ่มทวนดวงพวงแม่เอ๋ยสายตาเพิ่นแล เจ้านวลเจ้านวลนาวานแสนสำราญเพิ่งแต่น้องนางเดียวเอ๋ยเอ๋ย ไหว้ครูสำเร็จเสร็จประสงค์ก็เชิญแม่หงแม่หงหางพวงแม่หนูจะนั่งทำใจแข็งตะวันก็แดงมาตั้งครึ่งดวงเออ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 
ขอ ให้มาลัยนี้ไปตรงเจ้าเงาะรูปทองจงประจักษ์เสียง แล้วชมยองนองรักเห็นพักพิงพวง มาลัยไป
ลุก
เออเออ
ปล่อยอีเหลียว
แม่รักจะเล่น
กูบอกว่าให้ปล่อยกูจะขาย
แม่รัก ก็เต้นมาอย่านิ่งรอช้าเวลา
นี่ลูกสาวกูอายุ14 ขวบ ขายฝาก3 ช่าง มึงบอกแพงเหลือเกิน สักช่างหนึ่งละพอสู้ 2 ช่างขาดตัว ขายไหมล่ะ ขายค่ะ10 ช่าง
สองช่างขายฝาก มึงเอง มา ให้ทนายเขียนสารกับประธานได้เลย
ขอยืมอีกบาทเถอะวะสิง จิ้มว่าไป2 ตำลึงแล้วนะอาเจจ้า เซ็งไม่ใช่
มึงขายนางเหมือนมาแหละกูให้3 ช่าง กูให้5 ช่าง ว่าขายกูแจก
ขายไม่ได้จด
มึงเป็นพ่อนางเหมือนทำไมจะขายลูกไม่ได้
พ่อแม่กูน่ะสิ ให้กูยืมก่อนนะ สลึงนึงก็ได้วะ
โอ้ยเรื่องกูก็ไม่ให้โอ้กำลังเล่นกำลังหัวเอาแทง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 เรียบร้อยเรียบร้อย
ฉันให้พี่ยืมเอง จะเอาเท่าไหร่บอกมาเถอะ
เรียบร้อยนะ
จะยิ่ง นี้เป็นจริงเอ๋ยใจ ถ้าแม้นหญิงใดไม่มีผัว ต้องอยู่ตัวแต่เอกา ผู้ชายไม่มีก็ภรรยา นั่นมันก็มาอักโคจะไปแล้วหรือจ้าแม่นุ่มจ๋า
ยังขนของลงเรือไม่หมดเลย
อย่างนั้นก็ขนต่อไปพระไตรโรอันยุทธฐาน ตั้งแต่โบราณย่อมจำ
นิมนต์ยิ้มอย่างไม่เสียกิริยาด้วยเจ้าค่ะ
พ่อเองนี่มันขยันซะจริง
พ่อน่ะเหรอขยัน แม่แล้วก็ว่าไม่ถูก แม่ตื่นพายเรือไปขายของที่ตลาดตั้งแต่ไก่โห่ กว่าจะกลับก็บ่าย ถ้าไม่ได้ไปขายของ ก็ทำสวน เวลาอยู่บ้านก็ทำนู่นทำนี่ ไม่ได้อยู่นิ่ง ส่วนพ่อ พอตกค่ำก็รีบไปบ่อนเล่นเบี้ย บ่อนเลิกกลับบ้านก็นอนตื่นจนแดดจ้าจะตื่นขึ้นมากินข้าว แล้วก็นอนต่อ
ก็นี่แหละ ที่พ่อเองขยันล่ะ ขยันเล่นขยันนอนไง